ยินดีต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review ย re well ูนัมเบอร์วันเดสติเนชันสำหรับพรีเมียมพาวเวอร์ฟูลและโปรเฟชชันอล์ฟเครื่องจักรรีวิวถ้าคุณเป็นฟาร์มเมอร์เจค่อนเครื่องจักรหรือจักสวรรค์ที่ซาบซึ้งในเครื่องจักรบิลแมชชีนารีได้รับงานนี้คุณจะได้มาในที่ถูกต้องวันนี้เราดำดิ่งลึกเข้าไปในหนึ่งในเครื่องจักรยูทิลิตี้ที่ทันสมัยที่สุดแต่ก็มีพลังที่น่าประหลาดใจจากตำนานของคูโบต้าเครื่องจักรบิลสำหรับดินแดนที่ยากลำบากท้ายโค้ง แอนด์นอนสต็อปเพอร์ฟอร์แมนซ์เซฮีโลทูเดอะคูโบตา R ห้าร้อยยี่สิบเอเวอเรสต์เดอร์แดกเบลนจัปเปนิสเอนจิเนียริงวิดรูทสตริงแอนด์สมาร์ทดีไซน์โซซิไทท์ดีคอสวอตเวอร์อาเบิลทูอันทัฟเวอร์ไม่จัสต์บีเดอะเกมแชมเปี้ยนเจอร์ยูเอเวอร์ไซด์ออฟฟาร์มแฮสบีเม้นติ่งฟอร์ทีคีทีคีทเซกเมนต์หนึ่งโอเวอร์วิวแอนด์เฟิร์สอิมเปรสิอันส์เดอะคูโบตา R ห้าร้อยยี่สิบไอเอสเอ็มยูเอเวอเรสต์โหลดเดอร์แอนด์เฟิร์ส อิสระสเตย์เพอร์เฟคบาลานซ์บิทเวลีรักเจส์ฟังชั่นดัลลิตี้แอนด์โมเดลสเตลิ่งอิสคอมแพคเฟรมเล็กอิสอินเครดิบลีเมนูเวอร์เรเบิลเอสเปเชียลีอินไทร์สเปซไลค์คอนสตรัคชั่นไซส์บานออคแลวเดตฟาร์มิลล์พร้อมเดอะโบลคูโบตาออเรนเพนผู้เดอะคลีนไลน์แอนด์มัสกูล่าเฟนเดอร์เดอะอาร์ห้าร้อยยี่สิบอินสตาลีคอมมิวนิเคตแดนอิสบิวทูเวิร์ดแอนด์บิวทูลาสบัดดอนเลดอิสไซด์ฟอร์ยูอันเดอร์แดนคอมแพคฮูดไลค์ซัมซีเรียตม ขีดขีดขีดเซกเมนต์สองเอนจิ้นแอนด์เพอร์ฟอร์แมนซ์เลสทอปพาวเวอร์เดอร์คูโบตา R ห้าร้อยยี่สิบ S อีควิปเป็ดวิดเอซี่สิบสี่จุดห้าฮัตส์ทาวเวอร์คูโบตา V สองสี่ศูนย์สามดีเซลเอนจิ้นเอซี่ไซลินเดอร์พาวเวอร์เฮาส์ดีไซด์สำหรับเอฟฟิเชนต์ลองลาสติ้งเพอร์ฟอร์แมนซ์ดิสเอนจิ้นอีส์โน้นน็อตโอลลี่ฟอร์อิทสเปริงบัดอัลซอฟอร์อิทเรลัเบลิตี้ในเอ็กซ์ตรีมคอนดิชันพร้อมบลิสเตอริงซัมเมอร์เดย อิมโบรดิลอิมเพรสซีฟท็อกอีเวนแอดโลอาร์พีเอ็มเอสแมคกิ่งอิทอิเดียลสำหรับเฮฟวี่ลิฟติงพุชิงแอนด์ทริมบิงโอเวอร์รักเจตเทอเรนต์เวทเตอร์ยูมุ빙ฟีดเคลียร์ริงสโนว์สเตตคิ่งพัลเล็ตออโรดดิ่งกราวเวลเดอะอาร์ห้าร้อยยี่สิบเอสเดอะท็อกทูเมย์ไลน์เวิร์กออฟทักจ็อกอิทไฮดรอสตัติกทรานส์มิชันเอนชูเออร์สมูดแอนด์เรส ponsive โอเปอเรชันออฟเฟอริงอินฟินิตสปิดฟอร์เวิร์ดแอนด์รีเวิร์สออฟคอนโทรลเวียเอซิงเก This makes it i n c r e i i b l y intuitive for both beginner and seasoned operator Maximum travel speed around 18 km per hour, which is more than enough for quick on-site movement without sacrificing control ขีดขีดขีด segment 3 HYDRAULICS and LIFTING POWER now here's where the R520 ร e a ย l y s h ิเรล hydraulic performance This machine offers a breakout force of a p p roximately 3,650 kg ั making it capable of handling heavy material without compromising balance or agility the loader arm are built with strength and precision and the c e l l l e v e l i n g feature adds a layer o f s a f e t y and ease when lifting bucket capacity range around 0.4 to 0.5 cubic meter depending on your c u s t o attachment perfect for those who n e e d quick, efficient loading in compact space It's not just about raw force eater. The hydraulic system is responsive, well calibrated, and surprisingly quick for a diesel loader. You feel in total control whether you r e filtering the bucket to level material or dumping a full load of soil. Keep, keep, keep. Segment 4 cabin and comfort, step inside, and you immediately notice Kubota's focus on operator comfort and control. The R 520 Cabin Wide Compact. อีกเซอร์ไพรซ์ซิงลี่หรูมีวิดเอทอลฟูลเลเยอัลดีไซน์สำหรับออลเดย์โอเปอเรชันเดอะแอสจัสเทเบิลสูสต์เซชันซีดวิดิวฟาติกูแอนด์เดอะดิวสเตรชิงวีวเฮลท์เทเลอร์ยูอัพโพสิชันเอ็กซ์แทคต์เพื่อทูยูร์คอมฟอร์ทอออคัลโตร์อาร์อีกอโนมิคอลลีเพลสโน่นีทูสเตรชออสเทรนเดอะโหลดเดอร์จอยสติ๊กอีส์สูมูดแอนด์เรสต์ออนซีแอนด์วิซิบิลิตี้ฟรอมเดอะโอเปอเรเตอร์ซีดอีส์เอ็กซ์เซเลนต์แตงทูลาดวินโดว์แอนด์เอโล แอนด์อัปเดตดิจิตอลอินสต루เมนต์คลัสเตอร์ที่คีบคุณอิน FORM เอทออฟไวท์เทวสแตนไลท์เอนจิน RPM โอイルเพรสเชอร์ฟูลเอลเลเวลแอนด์ไฮดรอลิกเทมเปอร์เรเจอร์ในเรียลไทม์เอโมเดิร์นทัดในเอรักเจฟแมชชีนอีเวนในเดอะโอเพนแคนอบี้เวอร์ชันคูบูต้าออฟเฟอร์เอ็กซ์เซเลนต์เมทัลโปรเทคชันแอนด์ออฟชั่นอล ROPSFOPS เซนติฟายเซพติเฟรมทูคีบเดอะโอเปอเรเตอร์โปรเทคเต็ดคีบคีบคีบเซกเมนต์ห้า VERSATILITY AND ATTACHMENTS One of the standout feature of the Kubota R520 is its versatility. This ISN-A one job machine is a multi-role workhorse. Kubota offers a wide range of attachments from general purpose bucket to pallet forks, n o w b l a d e s w e e p e r and even a u g e r Quick attach coupler makes s w i t c h i n g to f a s t and easy, keeping you r workflow efficient throughout the day. นิทรูคลีนอัปเดตของไซด์อินเดอะมอร์น e ิงเอาซัพพลายอินเดอะอัปเปอร์นูนแอนด์ดิสเเอทรังก์เบฟอร์ซันเซ็ตเดอะอาร์ห้าร้อยยี่สิบอีส์โมเดิร์นคาเบิลบ์ออฟแฮลิ่งออลทรีแอนด์เดนซัมคีดคีดคีดเซกเมนต์หก MAMEUVERABILITY แอนด์ STABILITY วิดเเอทไทท์เทอร์นิงเรเดียสออฟจัสต์โอเวอร์สามจุดห้าเมตรเดอะอาร์ห้าร้อยยี่สิบอีส์บิลฟอร์เอจิลิตี้ articulated steering ensure that the front and rear wheel follow the same track, reducing t u r f damage and improving control on tight jobsite. i t f o r w h e e l drive system and heavy-duty t i r e provide excellent traction whether y o u driving on loose gravel, wet grass, or uneven construction ground. Ground clearance is generous, meaning you won't get hung up on debris or bumps. Kubota's attention to stability is obvious, even when lifting near full capacity. The A 520 Maintain It b a l a n c e With Confidence. The Rear c o u n t e r w i d e and Low Center of Gravity Contribute to Its Exceptional Handling Under Load. k e ด k e k Segment 7. Maintenance and Durability i n a n y any Utility Vehicle Up Time is King. And Here Kubota Deliver With Flying c o l o r The A 520 Feature a Til t Up Engine Hood for Quick Access to All Major Service Points. Daily Check. ไลท์ออยล์เลเวล,แอร์ฟิลเตอร์,แอนด์เรเดเตอร์,อะออลวิดอินอีซีริช,โนสเปเชียลทู,โนคอมพลีเคทเท็ดสเตอร์ดาว,คูโบตาแฮร์ดบิลเดอร์อะห้าร้อยยี่สิบวิดเฮฟวี่ดิวตี้คอมโพเนนต์เพื่ออินฟอลด์เดอร์อาร์มแอนด์อินดัสเทรียลเกรดสตีลทูเอนดูเออร์เดอะแวร์แอนตี้ออฟจ็อบไซด์เดแมน,อิชบิลทูลาสแอนด์แบ็กบายคูโบตาสโกรมบอลรีพูเทชันฟอร์ดูราบิลิตี้แอนด์ฟอร์ดูส์มาเนจจิ่งเอฟลีฟ ดิจ Di ิตอลไดอะโนสติกและอีซี่ทูเรดเดอร์โค้ดมีเลสแกสเวิร์ดและฟาสเตอร์ฟิกคีดคีดคีดเซกเมนต์แปดไพร์แอนด์วัลูฟอร์มันนี่เลสท็อกนัมเบอร์ไวด์ไพร์เซสแคนวารีเบสออนรีเจนแอนด์อะเทตเมนต์เดอะคูโบต้า R ห้าร้อยยี่สิบเจเนอเร็ลลี่โฟลส์ในเดอะมิดพรีเมียมเซกเมนต์สำหรับคอมแพคโหลดเออร์บัดเฮสเดอะสิ่งคุณ not just taking for a brand name you investing in proven engineering Exceptional fuel efficiency, low maintenance c o s t multi-role versatility, and above all, long-term reliability for c o n t r a c t o r f a r m e r and industrial o p e r a t o r looking for a high ROI. The R 520 absolutely justifies its cost. k e e C l O S I N G T s o u g H O U G H T S. t r o u g h o u it all, up the Kubota R 520 i s n just a compact w h e e l l o a d e r อิสเตรทูพาวเวอร์เฮาส์อินเอสมอลล์แพคเกจอิสเดลิเวอร์ออลออลฟรอนเพอร์ฟอร์แมนซ์คอมฟอร์ดดูราบิลิตี้และโมดัสติลิตี้เวิร์ตเออเรนนิ่งเอฟาร์มมานจิ่งเอคอนสตรัคชั่นคลูออฟเวอร์ซิ่งมิเนสิพอลเวิร์ดเดอะอาห์ห้าร้อยยี่สิบริงเดอะมัสเซิลแอนด์เดอะไฟแนนซ์ทูแฮนด์เลอร์อิสทัลล์ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่ทำงานหนักเหมือนคุณนี่อาจเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบของคุณคีดคีดคีด O U T R O พาวทูแอคชั่นถ้าคุณชอบดิสอินเดปเรวิวแม็คชวนทูฮิตด้านไลค์บัตต้อนซับสไครต์ทูเอชอาร์ออโต้เรวิวและแท็บเดอะโนทิฟิเคชั่นเบลส์เพื่อคุณจะไม่พลาดออนเดอะเลติสเทร็คเตอร์พรักและเฮเวียร์อุปกรณ์เบรกดาวน์แท็บเอนี่คำถาม about the kubota r ห้าร้อยยี่สิบวอนอุสทูเรวิวอันอื่นโมเดลดรอปยูโทรอินเดอะคอมเมนต์เราอ่านและรีสปอนส์ทูเอเวอรี่ซิงเกิลวันจนถึง next time this is เอชอาร์ออโต้เรวิวแวร์ แมชชีเนอรี่มีดมาสเตอรี่สเตย์พาวเวอร์ฟูลสเตย์โปรดักทีฟแอนด์แอสเออร์เวดแทนก์ฟอร์วอชิง